มาดูกันค่ะว่า dark side ที่ทำให้ความรักของคุณมีปัญหาทุกทีเลย คืออะไร dark side ในตัวคุณนะ เพราะบางทีอะรักกันเป็นแฟนกันก็ดี แต่พอเอ่อเริ่มคบกันจริงจังกลายเป็นมีปัญหา ดังนั้นมาดูกันว่า dark side ของคุณที่ทำให้ความรักมีปัญหาคืออะไร กอง cushion ฟลีนนะคะ แล้วก็คนที่เลือกใบที่สองกองรองพื้น Super Stay เป็นรองพื้นที่ใช้ดีติดทนนานมากค่ะ โอเค มาดูกัน dark side ของคุณที่ทำให้ความรักของคุณมีปัญหาสำหรับคนเลือก cushion ฟรีนะคะ คือคุณไม่ยอมคนน่ะ คุณอีโก้สูง คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกับแฟนคุณน่ะไม่ได้แตกต่างกันเลย คุณแฟนเก่งใช่ไหม ฉันก็เก่ง เรามีอะไรทุกอย่างที่เท่าเทียมกัน ดังนั้นมันจึงเกิดภาวะของการไม่ยอมซึ่งกันและกัน จะเอาชนะคะคานกัน จริงๆ ถ้าคุณยอมยอมลดลงมานะ ให้เขาเป็นฝ่ายได้ชนะบ้าง ความรักของคุณมันไปรอดนะ แต่อันนี้มันแปลว่าแบบบางทีพูดอะไรคุยอะไรก็ค้านกัน ทะเลาะกันเรื่องบางเรื่องไม่เป็นเรื่องแม้กระทั่งบางทีจะไปกินข้าวร้านไหนเนี่ย ถ้าคุณออกไอเดียมาอย่างหนึ่งแฟนคุณออกไอเดียอย่างหนึ่งแค่นี้ก็เป็นเรื่องเป็นทะเลาะกันได้แล้ว ดังนั้น dark side ของคุณก็คือ ความไม่ยอมคนไม่ยอมลงให้ใครเลย จะต้องเป็นคนที่ชนะคะคานอยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยความรักมันก็ไปไม่รอดอันนี้มันเป็น dark side ซึ่ง dark side จริง ๆ นะ อืม ส่วนคนที่เลือกกองรองพื้นปิดฝ้าปิดรอยได้แบบโหสุดยอดเลยอะสามสิบชั่วโมง คืออะไร คือไพ่ของการ ลงเรือท่องเที่ยว มันก็อาจจะแปลว่าคุณน่ะ แบบว่าบางทีเวลาไปไหนอะไรเงี้ยจะต้องติดเพื่อนหนีเพื่อนไปด้วย คุณจะชอบสนุกสนาน บางทีนะ คุณอาจจะไม่เอาเขาไปด้วยก็ได้ทั้งที่เป็นแฟนกัน คุณอยากไปเที่ยวกับเพื่อน อยากใช้ที่มีชีวิตที่ตื่นเต้นท้าทายนั่นอาจจะแปลว่าคุณยังไม่อยากลงหลักปักฐานกับเขาก็ได้ คุณถึงยังล่องแก่งยังไปกับเพื่อนไปสนุกสนานเฮฮาไปหาเป้าหมายอะไรความในความสุขของชีวิตอะจริงๆอะถ้าคุณแก้ไขโดยเอาเขาไปด้วย ร่วมทริปกับเพื่อนทำความรู้จักให้รู้รู้จักเพื่อนเราไปไหนไปกันอะบางทีอันนั้นอาจจะดีกว่า แต่บางคนเขาก็อยากอยู่กันสองต่อสองอยู่เธอมีฉันฉันมีเธอโลกเรามีสองคนไปเที่ยวไหนกันสองคนแบบนี้ แต่คุณไม่ได้อะไปสองคนไม่สนุกไปกับเพื่อนด้วยดีกว่า จริง ๆ มันก็มันไม่เชิงเป็น dark side นะ แต่ว่าความที่รักสนุกรักความท้าทาย อยู่ไม่ติดบ้านชอบชีวิตผจญภัย มันยังแปลว่าคุณไม่อยากลงหลักปักฐานกับใครเลย คุณยังอยากใช้ชีวิตตามใจอย่างสนุกสนานน่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าการมีแฟนมันทำให้คุณไม่สามารถไปไหนมาไหนได้ ดังนั้นเวลา มีแฟนคุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาเรื่องนี้คุณก็ยังติดเพื่อน ยังเฮไหนเฮนั่นไปกินข้าวจะโรแมนติกกันสองคนก็ไม่ได้หนีเพื่อนไปเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับเพื่อนมากกว่าให้ความสนใจกับเขานะคะ ดังนั้นคนที่เลือกทั้งกองฟลีน cushion บางเบา แล้วก็เอ่อ Super Stay เนี่ยก็อันนี้คือ dark side ของคุณแต่ละคนพิกัดสินค้าอยู่ด้านล่างจิ้มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ